ส่วนเรื่องของปัญหาบ่อขยะ มีขยะที่ไหนก็มีปัญหาที่นั่นตามมาก็คือกลิ่นเนี่ยนะครับ เรื่องของบ่อขนาดขยะบ่อขยะขนาดใหญ่ นอกจากจะส่งผลกระทบเรื่องกลิ่นแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือน้ำเสียที่มันออกมาจากกองขยะเนี่ยแหละครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางเดลินิวก็จะพาไปติดตามเป็นบ่อขยะที่ติดอยู่กับนาข้าวของชาวบ้าน แล้วก็มีคลองส่งน้ำด้วยนะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่มีการร้องเรียนกันเข้ามาติดตามได้จากรายงานครับ
ขยะจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันยังคงหลั่งไหลเข้ามายังกองขยะด้านหลังของผมนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบจากชาวบ้านที่มีอาชีพเป็นชาวนาที่อยู่ด้านข้างกองขยะแห่งนี้นะครับ รวมถึงชาวบ้านที่มีที่อยู่อาศัยในละแวกรอบกองขยะในรัศมี ห้าร้อย เมตรครับ ปริมาณขยะที่มาจาก สิบสี่ ตำบลในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นับได้ประมาณวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัน สร้างความกังวลต่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบบริเวณ จึงต้องร้องเรียนถึงเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ กรมควบคุมมลพิษและกรีนพีซ การลงพื้นที่ในวันนี้ของเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษและกรีนพีซมาเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำที่ไหลมาจากบ่อขยะขนาดใหญ่ ลงสู่แอ่งน้ำด้านล่าง ก่อนนำไปตรวจหาสารโลหะหนักและสารพิษอื่นๆ ที่อาจก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ที่ใช้แหล่งน้ำใกล้เคียงนำไปบริโภค โดยคาดว่าจะรู้ผลภายใน เจ็ด วัน เพราะตามที่ชาวบ้านร้องเรียนว่าพบการทิ้งขยะมีพิษอยู่ในบ่อขยะแห่งนี้ รวมถึงชาวบ้านที่เป็นเกษตรกร ต้องสูบน้ำจากคลองส่งน้ำที่ติดกับบ่อขยะเข้าที่นาเพื่อปลูกข้าว ใช้ไม่ได้แล้วเอาแล้วนี่ใช้น้ำจากไหนครับ
ไม่ได้ ก็น้ำประปา
น้ำประปา
ซื้อ ซื้อกันอย่างเดียวตอนเนี้ย
แต่ว่าน้ำ แล้วน้ำคลองตอนนี้ใช้อะไรได้มั่ง
ไม่ได้เลย มันต้องให้น้ำมาเจือจางอะ ต้องเจือจางอย่างเดียว
การช่วยเหลือที่ทำนาข้าวของชาวบ้าน รองนายกเทศมนตรีเทศบาลพระนครศรีอยุธยาบอกว่าได้ใช้ประสิทธิภาพของจุลินทรีย์ อี เอ็ม Ball และน้ำยา อี เอ็ม เพื่อปรับสภาพน้ำและตะกอนดินในแหล่งน้ำที่ติดกับบ่อขยะสัปดาห์ละหนึ่งรอบ และยืนยันว่าไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ส่วนน้ำที่อยู่ข้างเคียงตรงนี้เนี่ยเราก็ใส่สาร อี เอ็ม ลงไปนะ ตอนนี้ถามว่าไหลลงไปใน ที่นาหรือคลองสาธารณะไหมมัน มันแทบไม่มีเลยนะเพราะมันมีประตูน้ำปิดปิดบังไว้ในในร่องน้ำระหว่างข้างกองขยะเราเนี่ย ไม่น่าจะมีเข้าไปแต่อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ
แม้ว่าเทศบาลพระนครศรีอยุธยาจะพยายามแก้ปัญหาเรื่องน้ำเสียจากขยะด้วยวิธีนี้ แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่ประสบผลสำเร็จ และร้องขอให้หยุดการส่งขยะเข้ามาเพิ่ม รวมถึงให้ย้ายออกไป นอกจากนี้ยังมีอีกปัญหาใหม่ คือความขัดแย้งถึงโครงการสร้างโรงผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานขยะ ที่ชาวบ้านต้องการให้ทำประชาพิจารณ์
ชาวบ้านต้องการก็คือหนึ่งลดปริมาณขยะเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกเป๊ะเลย ตอนนี้ก็คือว่ามี
ให้มันหยุดแค่นี้ก่อน
มีมาทิ้งสมมติยี่สิบ
อย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกเนี่ย
หน่วย
อ่า
ลดลงเหลือสักสิบหน่วยก่อน มันก็จะเบาลง ปล่อยให้มันเน่าไปบ้าง คุยเทศบาลมีงบก็เอาไปเผาบ้างอะไร คือผมขออย่างเดียวว่าขอให้ยึดชาวบ้านเป็นหลัก
โอเคเราให้ความสำคัญอยู่แล้ว
ถ้ายึดชาวบ้านเป็นหลักอย่าไปอย่าไปยึดเงินเป็นหลัก
ทีนี้วิธีการที่เราจะลดลงไปเนี่ยมันก็จะต้องค่อยๆเป็นค่อยไป เราไม่หักด้ามพร้าด้วยเข่าใช่ไหมฮะเช่นว่าคุณอยู่ไกลเนี่ยคุณหาเนื้อที่คุณได้หรือยังอ่ามันหาได้แล้วคุณก็ทยอยไปที่ไปไปไว้ที่จุดของคุณนะ เป็นไล่ไล่ลำดับเหมือนเราเนี่ย
ก็ชาวบ้านก็ไปฟังด้วย
เราเคยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนี่ยบอกให้วันนี้คุณ
ฟังปัญหาคนอื่นเขาด้วยปัญหาเราด้วย
ไม่ได้แล้วเนี่ยมันมันก็ดูอะไรอยู่น้ำใจคนไทยนะก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็จะค่อยๆหายไป เราอย่าไปทำอะไรพวกภาพมันเหมือน มันเหมือนหักกันอ่ะ คนชอบชอบกันอยู่ๆหักกันปุ๊บเลยเนี่ยมันไม่ดีค่อยๆพูดกัน
ส่วนการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมรอบข้าง รองนายกเทศมนตรีบอกว่าขอเวลาในการประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องของโครงการสักระยะ โดยจะดำเนินการให้เรียบร้อยภายในระยะเวลา สาม ปี ประเสริฐแสนประเสริฐถ่ายภาพ PaKaWaT Chomsri เดลินิวส์ทีวี รายงาน
ค่ะเรื่องของน้ำเสียนะคะที่มาจากการที่ทิ้งขยะอยู่ในบริเวณที่ไม่สมควรจะทิ้งตรงนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญค่ะที่ต้องรอการแก้ไขต่อไป